ครับ สวัสดีนะครับ episode นี้ผมจะมาสอนในเรื่องของ การใช้งาน Order Block นะครับ แล้วก็นำสัญญาณ SMC เข้ามาเทรดนะครับ ซึ่งนะครับเราจะเทรดในช่วงของเวลา session นะครับ ในส่วนของ session นะครับผมจะใช้ indicator ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวทุกคนดูชื่อนะ อ ของ Vincent นะครับ หนึ่งสามเก้า นะครับ ตอนนี้ก็คนใช้อยู่ที่ สองพัน คนนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ Session ไอ ซี ที Q Zone นะครับ แล้วก็นะครับส่วนของ session ที่เราจะดูเนี่ยนะฮะหรือคอนอ่า session เนี่ยเราจะเอาไว้เพื่อตรวจสอบนะครับว่ามันมีchecklist ตรงกับที่เราต้องการเทรดไหมนะครับมันเหมาะสมนะครับกับการที่เราต้องการเทรดเป็นเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราจะเทรดเอเชียนะครับ ลอนดอนหรือนิวยอร์กนะครับแม้กระทั่งลอนดอน close นะครับ ซึ่งนะครับในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยอย่างเช่นเอเชียนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงนะครับไปจนถึง สิบเอ็ดโมงนะครับเราก็จะเป็นช่วงของบ่ายๆนะครับก็จะเป็น บ่ายสองนะครับอ่าไปจนถึง อ่าห้าโมงเย็นนะครับ เราก็จะมาเริ่มอีกทีก็คือ หนึ่งทุ่มนะครับจนถึง อ่าสามจนถึงสี่ทุ่มขออภัยด้วยครับ นั่นหมายความว่านะครับ เราเนี่ยนะฮะจะสามารถนะครับ เก็บสถิติย้อนหลังได้เลยนะครับ ว่าในแต่ละช่วงเวลาที่เราว่างนะครับ อ่ามันจะเกิดสถิติมากน้อยแค่ไหนกับตัว Trade Setup ของเรานะครับ เช่นเราต้องการเทรดแบบ follow trend นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหา order block ที่ส่ง B O S หรืออ่า order block ที่ส่งสัญญาณ change of character อะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะตั้งเงื่อนไขง่ายๆนะครับใน high time frame เรานะครับ เพื่อใช้ในการยืนยันเข้าเทรดที่ low time frame นั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับในกราฟนี้นะครับ กรณีที่เรานะครับจะเทรดในช่วงของ นิวยอร์กแล้วกันนะครับอ่าอันนี้ผมตัดกราฟออกไปนะ ก็ เราจะต้องดูข้อมูลว่าการที่เราจะเทรดที่นิวยอร์กเนี่ยนะฮะ จะต้องมองหาอะไรก่อนหน้านั้นนะครับ เช่น ในช่วงของลอนดอน ในกรอบนี้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ เราจะมาดูนะครับว่าบริเวณของ High นะครับ High นี้ นะฮะแล้วก็ Low นี้นะครับ นี่คือจุด Mark Point ที่เราต้องดูไว้นะครับ หลังจากนั้นเราดูก่อนนะครับว่าโครงสร้าง Up Trend นะครับเป็นแบบนี้ นะดังนั้นเราต้องรอให้ราคาใช่ไหมส่งเป็น โครงสร้างของ Up Trend ออกไปก่อนนะครับอ่าเห็นไหมนะครับ ตอนนี้เขายังไม่มีการส่งออกไปนะ อ่าเราก็ต้องรอนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับเราได้แล้วนะครับ เราได้ บี โอ เอส แล้วนะครับอ่าเราก็เขียนไปนะครับว่าเกิดสัญญาณ break of structure นะครับใน time frame เอ็ม สิบห้า นะครับเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็คือจุดที่เป็น low ใหม่นะครับที่กำลังที่ผลักดันราคานะครับ หรือว่าส่งราคานะครับเดี๋ยวสักครู่นะ ส่งราคาขึ้นมานะครับ confirm high นะครับตรงนี้นะเกิด high high ใหม่นั่นเองนะครับ หลังจากที่เกิด high high ใหม่เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมองหา order block นะครับที่เป็นคนส่งออกไปนะครับ ผมก็จะตี range ไว้เลยนะครับ ประมาณนี้ นะฮะซึ่งเมื่อเราตีเสร็จแล้วนะครับ วิธีที่ง่ายมากคือเราปรับที่ เอ็ม วัน ได้เลยนะครับ สังเกตนะครับว่า เอ็ม วัน ราคาที่เข้ามาเนี่ยนะฮะเราจะเล่นในรูปแบบของโมเดลนะครับคล้ายๆ price action ไม่ว่าจะเป็น pattern การกลับตัวนะครับ หรือ Wyckoff นะครับ หรือว่าจะเป็น SMC นะครับ ซึ่งตรงนี้นะเราสามารถเอาโมเดลเข้ามาใส่ได้เลยนะครับ คือมันเหมาะกับการที่เราเล่น day trade นะครับ แล้วก็มี อาร์ ตั้งแต่ สาม อาร์ เป็นต้นไปนะครับ ที่ถือว่ามีปริมาณ อาร์ ที่ใช้ได้นะครับผมนะฮะไม่ได้เยอะมากแล้วก็ไม่ได้น้อยมากนะครับอย่างไรก็ถือว่ามันมากกว่า หนึ่ง ต่อ หนึ่ง แล้วกันนะครับ ถือว่าน่าลงทุนนะฮะคราวนี้พอเราทำการ move time frame มาที่ เอ็ม วัน แล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องการดูเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาอะไรเข้าไปใส่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Wyckoff นะครับฮะ Wyckoff เนี่ยนะฮะมันก็มีลักษณะที่เป็นระยะการสะสมเป็น phase นะครับนะฮะไปจนถึงการเทรดแล้วก็เกิดสัญญาณ เอส โอ เอส แอล พี เอส วาย แล้วก็ยิงออกไปนะครับ หรือจะเป็นในรูปแบบของการที่ราคาเนี่ยนะฮะลงมาสร้างอ่า liquidity นะครับ อาจจะเป็น consolidation นะครับ แล้วก็มีการลงมา sweep แล้วก็เกิด เอ็ม เอส นะครับ ลงมาหานะครับ คิว เอ็ม แอล แล้วก็ buy ขึ้นไปนะครับ หรือจะเป็นรูปแบบของ pattern กลับตัวนะครับ หรือจะเป็น three die นั่นเองคล้าย three die เนาะนะฮะสังเกตนะครับว่าราคาเนี่ยนะครับ เป็นอะไรครับ double bottom เห็นไหมนะครับ break neckline ออกไปแล้วเกิดสัญญาณ เอ็ม เอส หรือ change of character นะครับ pullback กลับลงมาแล้วก็จะ buy ตรงนี้นะครับ นั่นหมายความว่าทุกทฤษฎีนะครับ มันจะต้องอิงจากโครงสร้างหรือเทรนเป็นหลักนะครับ แล้วก็จุดที่เขาเรียกว่า range นั่นเองนะฮะ range ในการที่เราจะเอา skill หรือว่าเอาเทคนิคต่างๆ มา confirm นะครับ เพื่อซื้อขายในจุดที่เราได้เปรียบมากขึ้น หรือว่ามีปริมาณ อาร์ ที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ สิ่งที่ผมเห็นนะครับในรูปนี้นะฮะเรามองก่อนเนาะนะครับ สิ่งที่เห็นคือราคาเข้ามาแตะแล้วเกิดเหมือนสัญญาณ change of character เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตรงนี้นะฮะนี่ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีการกลับมารับไปแล้วนะครับ ดังนั้นตรงนี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้ถ้าเราจะเข้าออเดอร์เราควรเข้าตรงนี้นะครับ โอเค เห็นไหมครับว่าราคาไม่ได้ทิ้งเรานะนะครับ ก็คือมีการ CHoCH B O S ออกไปแล้วก็ลงมานะครับมีการสร้าง liquidity นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าใน เอ็ม วัน นะมันเป็น time frame ที่มีความผันผวนสูงนะครับมันจะมีการกวาด liquidity ที่ค่อนข้างหนักหน่วงพอสมควรดังนั้นเนี่ยมันไม่มีคำว่าตกรถนะครับ เราเราวางแผนไว้เก็บสถิติแล้วก็เล่นไปเลยนะครับ ตามระบบเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราเข้าซื้อไว้นะครับ ตั้ง เอส แอล ตรงนี้หรือจะเลยมานิดนึงเผื่อ spread นะครับ แล้วออกที่ high เดิมนะครับ สังเกตนะครับว่าเรามีกำไรอยู่ที่อ่าเรามี อาร์ ไอ ที่ สามจุดสองเก้า เลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้มีการเอาปัจจัยอื่นมา run order ให้ไกลมากขึ้นนะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างคร่าวๆในการสร้าง trade setup ของรูปแบบของการ multi time frame แล้วกันนะครับโดยใช้ เอ็ม สิบห้า แล้วก็ เอ็ม วัน นั่นเองนะฮะส่วนตรงนี้เราจะไปใช้ trade setup อะไรต่างๆ ก็สามารถลองไปเพื่อนๆ พี่ๆ อาจจะมี skill ส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ ลองเอาแนวคิดในเรื่องของการดูเทรนง่ายๆนะครับ ในการ บี โอ เอส ขึ้นไปแล้วก็ตี order block ไว้นะครับ รอราคา pullback กลับมามีการ confirm แล้วเราก็สามารถ buy limit ได้ไปเลยนะครับ เหมือนกันเลยในฝั่ง sell ก็สามารถ sell limit ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็คือเราสามารถกลับกราฟดูได้นะฮะอย่างนี้นะครับ ก็ทุกคนลองไปฝึกดูนะครับผม ถ้าชอบนะครับก็ รบกวนนะครับกดไลค์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์นะครับ อยากเรียนอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ